สวัสดีครับ พอกันอีกแล้วนะครับ กิจวัตรตอนเช้านะครับนี่นะครับ จากที่เคยว่าสิเอาเมื่อคืนนี่ที่ว่าเขาว่า สิเอายาประสานน้ำนมมึงสินะครับอ่าใส่กล้วยนะครับนี่ ยัดใส่แคปซูลมึงสิใส่กล้วยนะครับนี่ ประเด็นคือว่า กินไปแล้วยำถือยาคลายโพนะครับแล้วก็บ่กินกล้วยอีกเลยนะครับแม่นี่เป็นไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นจังซี่ ได้วิธีแก้แล้วนะครับนี่วิธีแก้ก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกนะครับกรอกนะครับเนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำหนึ่งแก้วหรือไข่สองฟองขยำกับน้ำตาลกรอกให้กินวันละครั้งนะครับผมกับมื้อเช้าเนี่ยก็ใส่ ยาหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับไข่สองหน่วยเนาะครับขยำกับน้ำตาล แล้วก็กรอกนะครับกรอกด้วยการใส่สลิงนี่นะครับนี่นี่สลิงแบบนี้นะครับดีนะครับเนี่ย สองสลิงนะครับเช้าละสองสลิงไข่สองหน่วยสองสลิงพอดีนะครับนี่ กรอกดูดตีละเอียดละเอียดผสมกันแล้วกรอกดูดแล้วก็จับหัวแล้วก็ฉีดเข้าคางกับพุงแก้มมันครับ โอเคแล้วครับบัดนี้เนี่ยก็คือจะเป็นกรอกเอาแหละครับทุกเช้านะครับต่อกันจักสามมื้อ เดี๋ยวต้องไปหาเบิ่งข้อมูลอีกก่อนครับว่าเพิ่นสิกรอกอ่าต่อเนื่องกันปานใด อ่าเมื่อคืนอ่านแวบๆว่ากรอกอ่าอาทิตย์ละสามเที่ยแล้วก็พัก ก็ไปอาทิตย์ละสามเที่ยก็ แต่ว่าก็ บ่แน่ครับเพราะว่าเบิ่งเมื่อคืนนี่ก็ ลางคนก็บอกว่ากรอกต่อไปเรื่อยๆเลยครับ นี่นะครับ กรอกจนกว่าน้ำนมสิมีประมาณสี่มื้อเนาะครับคันมีก็คือมีเนาะครับ กับอีกอันนึงก็คือนี่ครับชงนมให้งัวน้อยนะครับนี่ แลคโตค่านะครับแลคโตค่าของเขาเนาะชงให้งัวน้อยเอาไอเทปเอาไปร้อยน้ำเนี่ย นี่นะครับ ชงแล้วแล้วเขาก็จะเฮ็ดให้มันเย็นนะครับ นี่นะครับแต่แต่ละเช้านะครับ ชงให้กินก่อนสิปล่อยงัวออกไปนะครับ ของแต่ละเช้า ผู้ใดมีปัญหานี่ก็ ลองเบิ่งนะครับเมื่อคืนเห็นเปิดเบิ่งใน YouTube เห็นหมอเราบอกว่ามันอาจจะเป็นน้ำอ่า แม่มันเป็น lumpy skin แล้วตั้งท้องนะครับ แล้วน้ำนมมันเสียหายนะครับ เขาเจ้าก็ว่ามีส่วนเนาะครับมีส่วน แม่นครับเพราะว่าตอนช่วงช่วงที่มันตั้งท้องเขาได้ฉีดยา รักษาโควิดยาแก้อักเสบยาอย่างไปหลายอย่างเนาะครับมันก็มีส่วนเนาะครับ ก็เลย ตอนนี้กำลังหานะครับเดี๋ยว เสียให้หมอมาฉีดยาไอ้นั่นอีกอยู่นะครับ เอ ดี สาม อี นะครับ นะครับบรรยากาศบ้านๆเขานะ เดี๋ยว คนนมให้มันเย็นนะครับ ผู้ใดที่ประสบปัญหานี่อยู่ก็ ดีอยู่นะครับ ก็เป็นแปลกๆแน่จักหน่อยอยู่ครับแม่งัวก็ กินห้ำบ่ค่อยดีเนาะครับกินห้ำบ่ดีแล้วก็กินหัวอาหารบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเมื่อวานผมก็ซื้อหัวอาหาร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบเม็ดมาให้กินเนาะครับ มื้อก่อนเอ่ออาทิตย์ก่อนซื้อหัวอาหาร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ซี พี มาให้ มาให้กินเนาะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนี่แหละมาให้กินกับบ่กินเนาะครับ ผสมห้ำกับบ่กินเอาห้ำซื่อๆให้กินก็กินอยู่ครับบ่หลาย กินแบบกินบ่หลายเนาะครับบัดที่นี่มื้อวานก็ซื้อหัวอาหาร ซี พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบปั่นเม็ดมาผสมห้ำให้กิน เอาให้กินเบิดขึ้นก็ ห้ำก็สิประมาณสามถ้วยใหญ่หัวอาหารก็สิประมาณสามถ้วยใหญ่ก็กินเบิดอยู่ครับแต่ว่ามื้อเช้าเอาให้กินห้ำสองถ้วยหัวอาหารสองถ้วย กินบ่เบิดครับกินบ่เบิดแปลกครับงัวก็คือกินบ่ค่อยดีปานใดบุ่น ปกติงัวมันสิมักกินเนาะครับ ก็ถือว่า แม่นี่แปลกอยู่ แปลกตั้งแต่บ่กินยาแล้วครับบ่กินยาได้กินยาได้กินหยังก็บ่กินนะครับแปลกอยู่ ก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานเนาะครับ ว่าตัวอื่นกินเบิดได้ครับบ่ได้เกี่ยวได้ครับยาบ่ยาเนี่ยมันนำอย่างเดียวครับว่าถ้าผสมห้ำกับหัวอาหารเนี่ยมันกิน บ่มีหิครับ แม่นี่แล้ว เป็นไปอย่างนึงแล้วตอนนี้ก็นมแลคโตค่ากับถุงละหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับเมืองพ้นบ้านผมนะครับถุงหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยสามสิบแล้วแต่ร้านนะครับ ซื้อร้านใดถือก็ซื้อร้านนั้นนะครับ มีประมาณสามร้านนะครับที่ผม พอผมถามสามร้านก็มีสุร้านบัดใดบ่มีสามร้าน ถามสามร้านก็มีสุร้านแต่ว่าราคาแตกต่างกัน ส่วนหัวนมก็ ถามสามร้าน มีสองร้านร้านหนึ่งเป็นแข็งร้านหนึ่ง หัวอ่อนหัวแข็งหัวสารพัดครับมีสุอย่าง ครบวงจรครับอีกร้านหนึ่ง แต่ว่าบ่มีแต่หัวอาหารครับ หาหม่องถืกเนาะครับเพราะว่าเขาจะได้ส่งเลี้ยงมันอีกโดนอยู่ ตามที่เบิ้งนะสิอีกโดนอยู่ครับ เนี่ยครับเอามาร้อยให้มันเย็นนะครับเปลี่ยนคือร้อยให้มันเย็น จังซี่ติเพราะว่าช่วงเช้าเขาบ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็คือต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันเย็นนะครับ ปกติก็ส่งแล้วก็เอามาร้อยไว้ซื่อๆบ่ได้มาคนเนาะครับ อันนี้ก็ต้องมาคนเพราะว่ามัน อยากให้มันเย็นเร็วๆนะครับเพราะว่ามันสวยแล้ว เมื่อเช้านี่ทดลองเอากล้วยให้แม่กินเอานั่นนี่นี่ก็เลย สวยแน่จักหน่อยนะครับ เช้า นี่ก็สิได้เกือบ ลิตรน้อยๆนะครับ ยังส่งอยู่นะ น้ำแปดแก้วแก้วละสองร้อยซีซีโดยประมาณ ร้อยหกสิบร้อยสี่สิบ ประมาณนั้น นี่นะครับ ตอนสอง จับเบิ่งก่อนหอดบ่ เริ่มอุ่นแล้วนะครับ เริ่มอุ่นแล้ว เอามาเบิ่ง ตอนต่อไปนะ นี่นะครับขวดนมมันขวดน้อยแน่จังน้อยครับจะได้ไปซื้อขวดไม่อีกอยู่ โอ้ย กับหัวนมครับนี่ดูดดีนะครับหัวนมรุ่น นมรุ่นนี้หัวนมของแม่ กับ หัวนมผู้ใดบ่อยากเสียเงินซื้อหมูใหญ่ๆร้อยสามสิบบาทก็ลองซื้อหมูนี่มาให้มันดูดกินเบิ่งก่อนนะครับบางทีมันก็สิดูดนะครับ ผมก็สิมากรอกใส่ขวดนี่แหละครับ ตอนนี้คั่วอยู่น้ำกันเนาะครับหมองเห็ดเนื้อกิน อยู่น้ำกัน เบิ่งอีกก่อนครับ งัวน้อยกระทาแล้วนี่ครับมันได้กินนมแม่มันอยู่ครับยามมื้อเช้าก็คือผูกไว้แล้วก็เอาห้ำให้แม่มันกินมันก็ยืนให้กินอยู่แต่ว่า ความหมายคือมันบ่มีนมนะครับมันยืนกินไก่มันก็ เบิดข้าวเดียว อุ่นบ่เนี่ยมันเย็นบ่เนี่ยมันจังไดนะ นี่นะครับ ก็ก็สิกรอกใส่ขวดนี้ไว้นะครับ กรอกใส่ขวดนี้ไว้น้ำ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม หาแนวตั้งกล้องก่อน ไว้นะครับตั้งไว้นะ อันนี้นะครับ อุ่นอยู่นะครับ คนที่มาครับ นี่นะครับเพราะตรงนี้กลวยอันนี้นะครับ กลวยหน่อยนะครับ อ้าวเนี่ยอ่าไว้ หนึ่งขวดนะครับ หนึ่งขวด ที่สิกรอกใส่ขวดนี้ถือไปน้ำนะครับคือว่ามันเบิดก็ มันเบิดก็เอาขวดนี้ เติมนะครับ เพราะว่าบ่น่าสิกินเบิดฮอด สองขวดนะครับ พอตอนเช้ามันได้กินน้ำแม่มันแล้วนะครับเห็นนะครับเขาก็จะถือไปคอกนะครับ ต้นที่เหลือลอยน้ำไปนะครับ นี่นะครับ อ๋อ เอาได้สองขวดนี้แล้วเขาก็จะไปนะครับไปป้อนนม งัวนะครับไปไปที่นี่ ไปกัน ทุลักทุเลแน่จักหน่อยนะครับถึงถือกล่องนะครับ อ่า ตามติดชีวิตวัวน้อย นะครับ กินหัวอาหารอยู่นะครับ อ่านุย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 มา ทั้งไก่ทั้งนี่นะมา นุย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 มา นี่นะครับมาแล้วกินหัวอาหารเป็นแล้วนะครับ นี่นะครับเขาก็สิป้อนประมาณนี้ครับเสา นุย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  หลังแหลมปิดนะครับ อาหารหมูนี่เดี๋ยวมันเหลือเขาเดี๋ยวเขาก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ให้หมู หมูใหญ่ กินเนี่ยมื้อแลงนะครับ หลังจากที่แม่มันกินเหลือนะครับ เสียงลูกงอดูดนมเนาะ เดี๋ยวเขาจะติดตามกันนะครับว่า หลังจากที่เขาก่อกาไปแล้ว น้ำนมสิมาบอหรือจังใดนะครับ ถามว่า เขาเลี้ยงได้บ่เลี้ยงนมธรรมดาเนี่ยเลี้ยงได้เยอะครับ ก็ซื้อมาส่งให้มันกินธรรมดาจังซี่แหละครับมันก็ งัวมันก็กินหัวอาหารกิน ห้ำไปน้ำแน่จังซี่นะครับ เสริมกันไปนะครับ ก็เริ่มเลี้ยมหญ้าเริ่มเลี้ยมอย่างใดแล้วนะครับ ประมาณนี้สุเช้านะครับแล้วก็เขาก็สิให้ ให้ประมาณสี่เวลาเนาะครับ เช้าสาย บ่าย เย็น เช้าสายบ่าย บ่ายแล้วก็เย็นก่อนเข้าคอกแล้วก็เข้าคอกเอาให้มันกินนมแม่มันแล้วก็ มื้อใดให้กินรอบดึกอีกเทื่อนึงถ้านมเหลือส่งไว้ตอนเย็นนะครับ คืองัวมันเพิ่งได้กินเนาะครับเขาปล่อยมันเป็นเกือบเป็นเดือนเนาะครับ เอาเพิ่งไปซื้อแนวมาส่งให้แล้วก็ซื้อนี่มาเนาะครับ ซื้อมาที่แรกกะ มันบ่กินเนาะครับเพราะว่าหัวนมมันแข็งก็เลยได้ไปหาหัวนมใหม่มาให้ ก็เพิ่งได้หัวนมมาประมาณ น่าจะถึงอาทิตย์ไปบุนี่ครับนี่หัวนมใหม่ ก็แสดงว่ามื้อเช้ามันก็สิได้กินนมแม่มันหลายเติบอยู่ครับนี่ ปกติอ่าพวกหัวอาหารจังซี่ให้ให้งัวตัวอื่นให้อิหยัง กินบ่เหลือเด้ครับนี่ แปลกแต่ว่าแม่มันนี่กิน กินบ่ดีปานใด แปลกอยู่ ครับ สิเบิดแล้วขวดหนึ่งครับ ยามเช้าก็สิกินโดยประมาณก็สิ สองขวดนี่แหละครับคันบ่ได้กินนำแม่เนาะครับ โอ้ปกติยามเช้ามันได้กินนำแม่มันอยู่ก็สิประมาณสองขวดนี่นะครับ คันผู้ใด ส่งจั่งซี้ก็พยายามเอาขวดใหญ่ๆเนาะครับมันค่อยสิบ่ได้เปลี่ยนดูเนาะครับ ของผมนี่เดี๋ยวเบิดเราก็ต้องได้พักนะครับพักมาเติมแล้วครับ อ่า โอเคครับผมคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเพราะว่ามันสิเบิดแล้วเดี๋ยวผมสิเปลี่ยนขวดอีกครับผมสวัสดีครับ